ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือความสว่างของเจ้าไฟฉายเพียงราคาหลักสิบเท่านั้น ตัวนี้มันเป็นไฟฉายพกพาอเนกประสงค์ มีโหมดการทำงานหลายโหมด รวมถึงมีออปชันมากมายให้เราเลือกใช้ เนื่องจากมีเลนส์นูนขนาดใหญ่นะครับ มันกระจายความสว่างได้กว้างมากๆ และความสว่างเขาดูครับ ต้นไม้ทั้งต้นแบบนี้นะครับ ผมส่องได้สว่างแบบนี้เลย โหมดไฟแสงสีขาวมีทั้งไฟสว่างและไฟหรี่ และโหมดนี้เป็นโหมดไฟ warm light ครับ มีไฟสว่างไฟหรี่เช่นเดียวกัน และยังไม่พอแค่นั้นครับเขายังมีโหมดไฟสีแดงเพื่อเอาไว้ส่งสัญญาณนะครับ เป็นไฟสีแดงติดค้างแบบนี้ หรือว่าจะกดอีกทีมันจะเป็นโหมดไฟกระพริบไฟฉุกเฉินแบบนี้เลยครับ มีตะขอสำหรับใช้คล้องหรือเกี่ยวกับหูกางเกง ส่วนอีกฝั่งจะเป็นที่ตัด belt นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาฉุกเฉินครับ เราสามารถใช้ตัด belt ได้ พลิกมาด้านหลังจะมีแม่เหล็กสำหรับยึดติดกับโลหะ และเปิดที่พับออกมาแบบนี้ครับ เขาจะมีไขควง มีทั้งปากแบนและปากแฉกให้ใช้งาน ตรงสีเงินๆตรงกลางนั่นคือที่จุดบุหรี่นะครับ เราสามารถใช้จุดติดไฟได้ กดค้างที่ปุ่มเปิดปิดครับ ไฟจะแดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดค้างอีกทีเพื่อปิดไฟ ตรงนี้เราสามารถจุดติดไฟได้ตามเหมือนกับไฟแช็กทั่วไปเลยนะครับ เป็นเหมือนไฟแช็กไฟฟ้า และทุกคนครับไฟฉายอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ในราคางบหลักสิบเท่านั้น หากสนใจพิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่าง